มาโลดี
หนูจะยืนบนกล่องไม่ได้นะ นี่กล่องของมีนะเลเล่ เล่ครับ เล่ลงจากกล่องก่อนครับ เล่ครับ อาเล คิดว่าใส่คอลล่าและเก๋าเหรออาเลหืมลงก่อนเร็วมาลงมาเร็วเล่เล่ นั่นกล่องของมีมิ เลเล่ลงมาเร็ว ไม่ลงด้วยเลเล่ เลเล่ เราจะทำเป็นเมินไม่ได้นะ ว้าวเล่ เลเล่ครับ ลงมาเร็วเออลงมาก่อน กระโดดอึ๊บก่อน ไม่ลงด้วย สวัสดีค่ะพี่เดียมาโลดี้เองนะคะวันนี้นะคะพี่เดียได้ pending ของมา F ของ F ของ F ของที่อยากได้มาเป็นของเกี่ยวกับเกมนะคะก็เลยจะมา unbox ให้ทุกคนดูนะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะ unbox อะไร ใช้มีดอย่างระมัดระวังนะคะทุกคน ไม่ได้ระวังบาดมือนะระวังทะลุไปที่ของนะคะ ของมันแพงเนาะ กรีดก็ไม่ตรงเนอะ โอเค เก็บมีดก่อนนะคะ โอ้ ของข้างในยิ่งใหญ่มากโอ้โห อึ๊บ ถอดไม่ออกแป๊บนึงนะ หนักมากแน่นมาก อ่ะออกแล้ว ปึ๊บ วางของก่อนโอเค แทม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  ไหนมาซูมเข้ามาสิคะ ซูมเข้ามาใกล้ๆเป็นไงคะ รู้เลยใช่ไหมคะว่าคืออะไรนะคะอันนี้คือ Far Cry หกนะคะเป็นเกม Collector Edition นะคะเป็น Edition ที่สำหรับนักสะสมนะคะหายากมากหายากมากกว่าจะได้มานี่คือดีใจมากๆนะคะ อันนี้เป็นของใหม่เลยพร้อมแผ่นเกม ตัวนี้เป็นแผ่นเกม ps5 เลยนะคะ PlayStation ไฟว์ นะคะซึ่ง เรายังไม่มีตอนนี้เรายังหาของไม่ได้นะคะก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันกับ ps4 นะคะตัว Far Cry หกนะคะ อันนี้นะคะคือสิ่งที่เรา จัดมา เป็นปืนไฟขนาดหนึ่งต่อหนึ่งนะคะหายากสุดๆไม่เข้าไทยด้วยเข้าไทยจริงๆเข้าไทยแต่น้อยมากต้องจองนะคะ มาเดี๋ยวเรามา unbox กันดีกว่า ตื่นเต้นเลยมือไม้สั่นแล้วเนี่ย อ่าฮ่าฮ่า ก็ในนี้นะคะมาดูกันดีกว่า ในนี้นะคะก็จะมีพวงกุญแจ น้องหมาโชริโซนะ น่ารักมากเลยโชริโซจิ๋วนะคะโอเค แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นกล่องเหล็ก เป็นกล่องเหล็กรูป Far Cry เนาะ อ๋อส่วนอันนี้ก็คือแผนที่ยารา เมืองในเกมนะคะ ก็เกมนี้หลักๆก็คือจะเป็นการต่อสู้เพื่อต่อต้านเผด็จการนะคะ โอเค เราไม่ได้อ้างอิงถึงใครนะแต่เขาต่อสู้เพื่อต่อต้านเผด็จการทหารนะคะ <laughs> โอเคส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกเอ่อรูปต่างๆเนาะอันนี้เป็นซาวด์แทร็กด้วยมีซาวด์แทร็กให้ เป็นซีดีนะคะ ส่วนอันนี้ ก็คืออ๋อเป็นหนังสือริปตาเป็นหนังสือตัวละครต่างๆนะคะ โอ้สวยงามมากเลยน่าสะสมนะคะ เป็นรูปภาพนี่ สุดยอดไปเลย มีอะไรอีกนะ อันนี้คือวิธีประกอบปืนไฟนะ อ๋อเนี่ยเขาบอกว่าปืนไฟนี่มาจากตัวเป่าตัวเป่าใบไม้นะคะแล้วก็อันนี้คือที่เติมปั๊มแก๊ส อันนี้คือแก๊สกระป๋อง กับที่จุดไฟวันเกิดนะคะเป็นการประยุกต์ปืนไฟเนาะ ไม่ใช่ปืนไฟจริงนะทุกคนเป็นโมเดลนะ พาม ตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นจังเลย มา โอ้โห เราต้องใช้พื้นที่แล้วนะเนี่ย
ขอเก้าอี้ด้วย
เดี๋ยวเราจะประกอบปืนไฟกันนะคะทุกคน วู้ตื่นเต้นจังเลย หนึ่งต่อหนึ่ง มันยังไม่หมดแค่นี้นะคะทุกคน มันยังมีในกล่องนี้นะคะตัวเครื่องยนต์ ทุกอย่างเนาะ อันนี้เดี๋ยว unbox เสร็จแล้วนะคะ ประกอบให้ดูเลยไหม ประกอบให้ดูเลยก็ได้นะ ว้าว อันนี้คือตัวปืนไฟนะคะโอ้ตายละเริ่มยังไงดีตื่นเต้นจังเลยอะค่ะ มือไม้สั่นไปหมดแล้วเนี่ย เราอยากได้มาประมาณปีกว่าๆแล้ว ตอนแรกก็หวังว่าจะเข้าไทยหรือเปล่าเอ้ยเขาประกอบยังไงนะนี่ ดูตามภาพเลย โอเค อันนี้ <laughs> ต้องประกอบ โอ้โหมาเป็นสาย เฮ้ยกดได้ด้วยว่ะไม่ธรรมดานะเนี่ยกดได้นะคะ เฮ้ย ประกอบยังไงนะ เอ๊ะ มันมีวิธีการประกอบหรือเปล่านะ เดี๋ยวขาพังขึ้นมานี่งานเข้าเลยนะเนี่ย
เจค่ะ มันผิดด้านค่ะ
ผิดด้านนะคะ
มัน มันต้องเอาที่แกนลง
ถูกด้านค่ะ อ๋อ อย่างนี้ค่ะ อุ้ย นั่นไง อืม ประกอบมันน่าจะประกอบกลับไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย โอเค เสร็จแล้วปืน อันนี้เป็น เอ่อ ปืนไฟนะคะ อันนี้ประกอบยังไงนะ อันนี้ประกอบอย่างนี้ มีตัวไหนหรือเปล่าวะ ประกอบเสร็จท่าทางจะเอาเข้าอีกไม่ได้แล้วเนาะ มีความเป็นไปได้สูงว่าประกอบแล้วประกอบเลย แกะไม่ได้ อือหือ มา
เรามีผู้ช่วยเพิ่ม
เรามีผู้ช่วยเพิ่มหนึ่งคนนะคะ ตามรูป
ประกอบตามรูปในกล่องเลยเจน
ใช่ ประกอบตามรูปในกล่องเลย
มันเหมือนจะมี คีย์มันอยู่ในกล่องนี่ปะ
ใช่ อันนี้ประกอบกับปืนนี้ เราประกอบปืนก่อนดีกว่า โอเค อันนี้น่าจะต้องอยู่อย่างนี้ นี่ อันนี้ประกอบนี่ แล้วก็ประกอบกับปืนนี่ อ๋อ นี่ไง มีร่องใส่อยู่ อันนี้เข้ากับร่องนี้ เสียวมากเลยค่ะทุกคน เสียวหักคามือมากเลยค่ะทุกคน ได้ยินเสียงแล้วใจไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่
อืม
อืม ได้ยินเสียงแล้วใจไม่สู้ดีเท่าไหร่นะ
อืม
อืม ลุ้นจังเลย
แต่มัน
เบี้ยวใช่ไหม
มันเบี้ยวอะ
ต้องหมุนเข้าไปโอเค น่าจะต้องหมุนเข้าไปอีกทีหนึ่ง ไปจัดทรงที่นั่นได้ โอเค เสร็จแล้ว เราจะต้องเอาอันนี้ต่อกับอันนี้ เนี่ยมันมีรูให้ต่ออยู่นะ แต่ว่าแค่ดันไม่เข้าเท่านั้นเอง มันต้องเข้าฝั่งไหนก่อนนะ ฝั่งนี้ก่อนมั้ง ของเล่นเรานี่นะ โอ้ย การจะเป็นนักปฏิวัตินี่มันยากจริงนะคะ โอเค ได้แล้ว โอเค อืม อ๋อ ถูกแล้วมันต้องเบี้ยวอย่างนี้ โอเค เราใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะ เราจะเอาไว้ต่อต้านเผด็จการเนาะ เอออันนี้เสียบได้ตรงนี้ ต้องเสียบจุกเข้าไปตรงนี้ด้วย เป็นตัวต่อ เป็นตัวต่อหัวเชื้อเพลิง กับนี้อุ้ย อ่ะแป๊บนึงนะ สักพักโดนจับนะ นี่ของเล่นนะคะทุกคน ของเล่นนะ โอเค สาย สายท่อแท้ง โอเค ต่อเข้ากับตรงนี้ เฮ้ย สำเร็จแล้ว นี่มันจะมีรูต่อแท้งอยู่ตรงนี้ด้วย โอเค ต่อกับตัวปล่อยแก๊ส โอเค อ่ะ แล้วก็ อันนี้ที่รัดอะไรอ่ะ อ๋อ รัดถังแก๊ส
ใช่แล้วหล่น
แต่ถังแก๊สร่วง รัดไงอ่ะ
มันมี
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อ นี่รัดกับรูนี่ไง ปุ๊บ โอเค นี่ใช่ปะ พี่คิดว่าน่าจะใช่หรือรูนี้วะ แป๊บนึงนะ อ๋อ ไม่ใช่ เข้ารูนี้ ข้างใน เออ อื้อหือ อันนี้ก็ต้องเข้าข้างในเหมือนกัน ถ้าไม่มีผู้ช่วยนี่จะประกอบยังไงเนี่ยถ้าอยู่บ้านคนเดียวเนี่ย โอเค อันนี้ได้แล้วหนึ่ง อันนี้อีกหนึ่ง พี่ว่านะ เราไม่สามารถแยกออกมาได้แล้วแหละ ประกอบแล้วประกอบเลยถือปืนกลับบ้าน โอเค สำเร็จนะคะ การประกอบปืน อ่า ตั้งไงอะเนี่ย ขอดูแบบก่อนนะ ฝากเก็บหน่อยแน่ ตั้งอย่างเงี้ย ฐานรองอันเล็กอยู่แน่ นี่เหรอวะ ใช่เหรอวะ มันดูตกๆนะ <laughs> มันดูตกๆนะ อ๋อ มันตั้งอย่างนี้ ดูผิด โอเค มันดูเบี้ยวๆนะ มันดูเบี้ยวๆนะ เดี๋ยวเราต้องหมุนอีกทีไหม โอเค นี่นะคะทุกคน เราประกอบสำเร็จแล้วนะคะ ปืนไฟ ของฝ่ายปฏิวัติ โอ้โห ทุกอย่างเหมือนจริงมากเลยนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ ขนาดเนี่ยหนึ่งต่อหนึ่ง ก็คือสามารถเข้ามือพอดีเลยนะคะ มีเกณฑ์วัดของผู้ เอ่อ ของน้ำมันด้วยนะคะ งานดีมาก อันนี้คือแก๊สกระป๋องนะคะ อันนี้คือ ที่ปั๊มน้ำมันนะคะ เอามาตัดต่อทำเป็นปืนไฟ สุดยอดจริงๆ ชอบมาก เดี๋ยวจะขึ้นไปอยู่ในตู้สะสมของพี่เดียนะคะ จะมีที่ใส่หรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่ง ตอนนี้นะคะ Flamethrower ของเราก็ได้ขึ้นหิ้งเรียบร้อยแล้ว เยี่ยมไปเลย สุดยอดเลยค่ะมากรอได้ตู้กระจกอ่ะนะคะ ถ้าตู้กระจกไซส์นี้มา แล้วจะถ่ายใส่ตู้กระจกนะคะ เยี่ยมไปเลย เราก็จะล่ำลากันไปกับหิ้งของ Flamethrower ของ Far Cry ที่เราได้มานะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ บาย
As you can see.
They don't stand a chance.